ทุกคนคะเราไปเจอแป้งทาโกยากิสำเร็จรูปมา ก็เลยจะมาลองทำกินเองที่บ้านดูค่ะ อันดับแรกผสมแป้ง 250 กรัม กับน้ำ 800 มิลลิลิตร ไข่ไก่ 2 ฟอง แล้วคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เมื่อแป้งของเราละลายดีแล้วเราก็จะเทใส่ขวดเอาไว้ เพื่อที่จะได้หยอดใส่เตาได้สะดวก หลังจากเตาร้อนแล้วใส่น้ำมัน และหยอดแป้งลงไปประมาณครึ่งหลุม ใส่หนวดหมึกลงไปค่ะ จากนั้นให้หยอดแป้งเพิ่มจนเต็มหลุมเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่กะหล่ำปีสับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ตะเกียบพลิกขึ้นอย่างนี้ค่ะ แล้วเติมแป้งเข้าไปอีก คราวนี้ให้ใส่แป้งจนล้นเลยนะคะ จากนั้นให้เราทำการพลิกเอาด้านที่เหลวลงค่ะ แล้วมันก็จะเป็นลูกกลมๆอย่างนี้ เมื่อผิวกรอบเหลืองแล้วก็ตักใส่จานได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะราดด้วยมายองเนส ตามด้วยซอสทาโกยากิ โรยปลาคัตสึโอะค่ะ ใช้กรรไกรตัดสาหร่ายให้เป็นฝอยแล้วนำมาโรยปิดท้าย เสร็จแล้วค่ะสำหรับทาโกยากิที่ซอสฉ่ำๆเครื่องแน่นๆ ได้กินตอนร้อนๆอย่างนี้อร่อยมากเลยค่ะ